ฮัลโหลสวัสดีเจ้ากราบสวัสดี เอฟ ซี น้องจินดาจอมตองผู้คนผู้ท่านนะเจ้า วันนี้มาแอ่วร้านปลาคาร์ฟเด้อ คาบคาเฟ่นะเจ้าแถวคันคลองเนี่ยสายถนนคันคลองเนี่ยเดี๋ยวจะแปลไปแอวว่าตรงในมีอย่างไรพ้องนะเจ้า
อ่า อันนี้เราก็เข้ามาถึงในร้านแล้วนะเจ้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ น้ำไหลตลอดเวลานะเจ้า ตึงลุ่มตึงบน ตึงโต๊ะตึงตังนะเจ้า เปิ้นก็จ้างเงี้ยจ้างแป๋งตกแต่งอย่างดีเนาะ ที่สำคัญ ป๋าเนาะ นักขนาดพอดุ เป็นหมู่เป็นจุม โอ้ เอ็งกวดได้ตกเข้าไปไม่ใช่จะจบจับจบจับ <laughs> บ่มีแล้วเด้อแข้งขานะ มันดูดเอาดูดเอา โอ้ยมันกินอันอาหารนะจบจับจับเจ็บเด้อดูดู ดู มันมาหานี่ดู เป็นหมู่เป็นฝูงนะเจ้า เนี่ยมาเอาป๋าเอาปูเอาป๋าเนาะ <laughs> ธรรมชาตินะเจ้ามาฮื้อกันพอกันแล้วกันวันนี้นะเด้อ
บัดเดี๋ยวนี้เข้ามานั่งอยู่ในร้านแล้วนะเจ้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้ นี่หอนก็ ทันทีก็ป่าทั้งนั้นเลย แค่เอามือลงจุ่มสักกำแดง <laughs> ให้จุบจุบยับยับดีได้ นี่ ประมาณนี้นะเจ้า บรรยากาศร้านเปิ้นก็ม่วน นี่ บรรยากาศก็ดีนะเจ้ากำลังสั่งกับข้าวสั่งอาหารกันอยู่ก็เลยอยากจะกินกันนะเจ้า มีเค้กมีขนมมีน้ำมีอย่างสปะอยู่นะเจ้า แต่สิ่งที่เราค่อยหอนก็คือ ป๋า ปลาคาร์ฟนะเจ้านี่ ประมาณนี้เลยนะเจ้า จะได้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแอมจินดาไตเด้อนะเจ้า แล้วเรามาปากกันใหม่วันหน้าเนาะสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านสวัสดีเจ้า